ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีไปตรวจสอบบ้านที่จัดปาร์ตี้อะค่ะ สระว่ายน้ำขนาดก็คือ4 คูณ 6 เมตรนะคะความกว้างความยาวแต่สระลึกเหมือนกันลึก2 เมตร เจ้าของบ้านชื่อว่านางสิริลักษณ์รัตนเวชอายุ64เธอบอกว่าเธอมีสามีเป็นชาวฮอลแลนด์สร้างบ้านหลังนี้มา15 ปีแล้วก็สร้างสระว่ายน้ำด้วย เป็นแฟนคลับหมอลำหลายคณะ เมื่อวานจัดงานวันเกิดย้อนหลังของเธอคือเธอเกิดวันที่6 เมษายนเชิญหมอลำหลายคณะมาร่วมงานปาร์ตี้หนึ่งในนั้นก็คือหมอลำคณะเสียงวิหกซึ่งน้องอิงดาวขับรถมาร่วมงานตอน สองทุ่มครึ่ง เที่ยงคืนค่ะกำลังจะเลิกปาร์ตี้ละแฟนหนุ่มของน้องอิงดาวมาถามหาว่าเห็นน้องอิงดาวไหม น้องอิงดาวหายไปไหน เจ้าของบ้านบอกว่าไม่รู้น้องเหนื่อยแล้วเขาไปนอนในบ้านหรือเปล่าก็เดินหากันนะคะหารอบบ้านไม่เจอ ก็พยายามจะหากันอยู่นานจนมีน้องในคณะหมอลำมาค่ะกระโดดไปในสระว่ายน้ำ แล้วไปเจอร่างของน้องอิงดาวอยู่ก้นสระแล้วพยายามนำร่างขึ้นมาปั๊มหัวใจแจ้งกู้ภัยให้นำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตค่ะ
ผู้ตายกับแม่เนี่ยสนิทกันจั่งใด
ก็บ่สนิทค่ะแค่เป็นแฟนคลับไปซื้อผู้ตายแต่ว่าไม่สนิทกับหัวหน้าวงกับ โฆษกเพิ่นไปจังซี่แม่สนิทกับเพิ่น จ้ะกับพวกนักร้องจังซี่นะแต่ว่าคนที่ตายนี่แม่บ่ได้สนิท
ส่วนหลานของเจ้าของบ้านนะคะนางสาวสาวิตรีอายุ41ปีบอกว่าคือก็เห็นน้องอิงดาวตอนแรกเนี่ยค่ะก็เล่นอยู่ขอบสระว่ายน้ำกับเด็กๆคือด้วยความที่เป็นงานปาร์ตี้ต่างคนก็ต่างสนุกไม่ได้สนใจอะไรกันจนน้องอิงดาวหายไปสักชั่วโมงหนึ่งคือบางคนก็บอกว่าอ๋อเดินออกไปนอกบ้านบางคนก็บอกอยู่ในปาร์ตี้นี่แหละด้วยความที่คนมันเยอะ ก็เลยไม่เจอสุดท้ายมารู้อีกทีคือน้องจมน้ำไปแล้ว ก็ก่อนหน้านี้มันเหมือนกับมีลางอยู่นิดหนึ่งหลานเจ้าของบ้านบอก นักดนตรีที่มาติดตั้งเครื่องเสียงริมสระค่ะแล้วก็ลูกชายเจ้าของบ้าน6 ขวบก็เล่นน้ำอยู่ในสระคนเดียวสระใหญ่มากคือเด็ก6 ขวบอยู่ในสระคนเดียวแต่ทำไมสระกระเพื่อมเหมือนมีคนเล่นคนอื่นอยู่ด้วย ก็มีการจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นอันนี้เป็นลางที่ก่อนจะเกิดอะไรทั้งนั้นเลยนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยค่ะมาเกิดเรื่องกับน้องอิงดาวแทน ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านของอิงดาวนะคะอยู่ที่ตำบลโนนปอแดงอำเภอผาขาวจังหวัดเลยญาติญาติเตรียมงานศพกันค่ะบรรยากาศเศร้ามาก บนโลงมีหงส์สีขาวตั้งอยู่หมายถึงเป็นการส่งร่างผู้เสียชีวิตขึ้นสวรรค์เป็นหงส์2ตัวนะคะแม่ของน้องค่ะ ก็คือคุณแม่อายุ55แล้วนะคะนางแม่นันยาณัฐยา จุดธูปไหว้ศพ แล้วบอกว่าพอรู้ข่าวว่าลูกเสียชีวิตเนี่ย ไม่ได้หลับเลยไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ด้วยซ้ำไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์ขอไปหาคุณหมอก่อน นางสาวเพียวนางเอกคณะหมอลำที่สนิทกับน้องอิงดาวมากนั่งกอดรูปถ่ายอยู่หน้าโลงศพแบบนี้ค่ะ ไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ นั่งอยู่แบบนี้ พี่สาวค่ะนางสาวอลิสาอายุ
มากเพราะว่า
33 บอกว่าน้องอิงดาวรักครอบครัวมาก
ตอนนี้คือคุณพ่อเพิ่งเสียไปแล้วมีแม่ครอบครัวเนี่ยจะมีแม่
เมื่อก่อนชาวบ้านเรียกนางเอกนางเอก
แล้วก็มีพี่สาวมีน้องชายน้องเป็นน้องคนกลาง
แล้วก็มาเป็นดาวในคณะหมอลำ ทุกครั้งที่มีการแสดงใกล้บ้านน้องจะมานอนที่บ้านทุกครั้ง
แล้วก็ พี่คนโตเนี่ยจะอยู่กับแม่แล้วก็มีหลานสองคน
ก่อนน้องเสียชีวิตมีลาง
คือเป็นคนที่รักหลานมาก
ฝันว่าตัวเองฟันหักค่ะ
ช่วงหลังๆมาก่อนจะเสียเนี่ยจะบ่นคิดถึงหลานตลอดอยากกลับบ้านอยากมาหาหลาน
แล้วผู้จัดการของคณะหมอลำโทรมาบอกว่าน้องสาวเสียชีวิตนะ
แต่ก็บอกว่าเดี๋ยวปิดวงก่อนก็จะกลับมา
คืนนี้ก็จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพนะคะพรุ่งนี้จะฌาปนกิจที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ
กับแม่นี่ก็คุยกันตลอดบอกคิดถึงบ้านเพราะว่าช่วง ลำช่วงหลัง มีลางสังหรณ์โตคนพี่นี่มีลางสังหรณ์คือฝัน ค่ะฝันว่าฟันหล่นเนาะแต่ว่าก็เล่าให้สามีฟังเล่าให้แฟนฟังแฟนก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกฝันร้ายก็คงกลายเป็นดี
ฝันว่ายังไงครับพี่
ฝันว่าฟันข้างหน้าหลุด
สำหรับอิงดาวเนี่ยนะคะเธออายุ30นะคะอิงดาว ดุจดาริกาเป็นนักร้องและนางเอกหมอลำสังกัดคณะหมอลำเสียงวิหคเธอรักในการร้องเพลงเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยเธออาจจะไม่ได้ร้องเพลงเก่งมากไม่ได้มีพื้นฐานอะไรไม่ได้แบบเก่งร้องเก่งเต้นเหมือนกับศิลปินคนอื่นแต่เธอฝึก เธอมีความตั้งใจเธอฝึกฝนเธอพยายามจนเธอเป็นศิลปินสาวหมอลำครองใจแฟนๆได้มากมายนะคะ ก่อนหน้านี้ Facebook ของน้องอิงดาวเนี่ยค่ะโพสต์รูปของตัวเองไปอาบน้ำมนต์ที่วัดเมื่อช่วงต้นปี ขอให้สิ่งไม่ดีออกจากชีวิตแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ด้วยอันนี้คือภาพนะคะที่ไปรดน้ำมนต์นะคะแล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่าสิ่งไหนที่ศรัทธามันก็ดีหมดแหละสิ่งไหนที่ไม่ศรัทธามันก็ไม่ต่างกับกิ่งไม้ธรรมดาพระอาจารย์ได้บอกไว้ มาอาบน้ำมนต์ที่วัดขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตจากนี้ขอพบเจอแต่สิ่งที่ดีสาธุนี่คือสิ่งที่โพสต์เอาไว้เมื่อช่วงต้นปีค่ะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบที่หลายคนก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆก็
มันไม่คาดคิดจริงๆ
จมน้ำไปเลย
ค่ะ